ดูเรื่องของธนาคารต้นไม้กันหน่อยนะครับผลพวงจากโครงการธนาคารต้นไม้ของธกส.ก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านถ้ำเสือที่เพชรบุรีนั้นมีรายได้จากไม้เศรษฐกิจแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากรายงานของคุณ Samart Kumsongtham ครับ
ไม้ใหญ่นานาพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์เต็มพื้นที่หลายสิบไร่ที่เห็นอยู่นี้ เป็นของชาวบ้านหมู่บ้านถ้ำเสือตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี พี่สุเทพเล่าว่าแต่ก่อนบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่เพราะชาวบ้านจะตัดทิ้งเพื่อใช้พื้นที่ทำการเกษตร จนเมื่อปี 2551 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นำโครงการธนาคารต้นไม้เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยเป็นการปลูกพืชผสมผสานที่มีลักษณะให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติในผืนป่า
โครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่ผมว่า หลังจากที่ไปรับข้อมูลมาแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นโครงการที่มันสามารถตอบโจทย์ ให้กับการดำรงชีวิตแม้กระทั่งปัจจุบันจนถึงอนาคตได้ ของผมนี่ปลูกไว้ประมาณ ไม้ครบทั้ง4กลุ่มเลยครับมันจะมีอยู่ประมาณเกือบ 1,000 ต้น ซึ่งปลูกมาแล้วเข้าปีที่7ที่8เนี่ยมูลค่าของเขาก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะเกือบ 600,000 บาท
ต้นไม้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับแบ่งเป็น 4 กลุ่ม คือไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้อปานกลาง ไม้สัก และไม้เนื้อแข็ง หลังปลูกธนาคารจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาวัดขนาด และตั้งพิกัด GSP ผ่านดาวเทียม จดเป็นเลขบันทึกติดสัญลักษณ์ไว้กับต้นไม้ จากนั้นจะมีการออกโฉนดต้นไม้ ชาวบ้านที่ร่วมโครงการนะครับสามารถนำไปใช้ทำธุรกรรมทางการเงินกับธกส.และยังมีเงินปันผลให้ปีละ 3 บาทต่อต้นไม้ 1 ต้น
สิ่งที่ได้ตอนนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือในชุมชนขึ้นเราเห็นภาพชัดจากเดิมที่ต่างคนต่างอยู่นะแต่พอเกิดจากการปลูกป่าชุมชนเนี่ยทุกคนจะช่วยกันกลับมาเป็นวิถีชีวิตที่อยู่ร่วมกันมากที่สุด
ที่หมู่บ้านถ้ำเสือนะครับได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือ และยังไปสู่เรียนรู้ให้กับเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานด้วยครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารต้นไม้หมู่บ้านถ้ำเสือจดทะเบียนเมื่อปี 2557 มีสมาชิกกว่า 70 คน ปัจจุบันยังทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยรับรองโดยกรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้กับชาวบ้านหลักหมื่นบาทต่อเดือน เป้าหมายสำคัญของโครงการนี้คือการปลูกต้นไม้ทดแทนรักษาระบบนิเวศของผืนป่าให้อยู่คู่กับชุมชนต่อไป Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ปิดท้ายมาดูหุ้นไทยวันนี้